สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กับเตาเดกา rtg EP ที่ 21 ในช่วงเทศกาล Centurion Team 2 ยังเป็น Centurion Team 2 อยู่นะ มาเป็น EP ที่ 3 เลย ต่อเนื่องจาก EP ก่อนนะครับ ที่เราเปิดของรางวัล FUT Champ กันไปเมื่อวานเนี่ยคือโคตรจะเกลือ เกลือที่สุดในโลกในปัตตภีไม่เคยคิดว่าจะเกลือขนาดนั้นมาก่อนเลยนะครับ แถมต้องเจอบอทตาสุดท้ายด้วยเอ้ยผมต้องไปฝึกเล่นกับบอทเยอะๆแล้วเพื่อนๆ คือบอทเมื่อวานที่ผมเจอคือผมเป็นคนที่ไม่เล่น Squad Battle เลย เวลาไปเจอบอท Ultimate ก็คือสู้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าบางคนเนี่ยเขาเล่นกับบอทบ่อยๆเขาเจอแบบที่ผมเจอ EP ก่อนนะอาจจะสู้ได้ก็ได้ ตอนเนี้ย EA ได้ปล่อย SBC ใหม่มาก็คือ SBC มันก็ไม่ได้เรียกว่า SBC ใหม่หรอก คือมันก็อันเดิมนั่นแหละนะครับ คราวก่อนผมก็เปิดไปแล้วรอบที่แล้วเปิดได้ลาสันไปนะครับ แต่ว่าวันนั้นนะผมไม่ได้มาเปิดในคลิปเลย ผมไปเปิดนอกรอบเอามันก็เลยมีมานะครับ ก็คือ SBC นี้ Max 87 Icon Upgrade นะครับ ก็จะเป็นการ์ดไอคอนการันตีเลยนะ 1 ตัว จะมีเรตติ้งไม่เกิน 87 นะครับ ตัวที่ท็อปที่สุดที่มีโอกาสได้ก็จะเป็นพวกเอสเซียง โซล่าตอเลส อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ มาเกเรเล่ บัลลักแซมบอตท่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำรอบหนึ่งประมาณ100,000เองใช้แค่ 84 กับ 85 เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของ EP นี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 24 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม 5% กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ไปเอาของรางวัลที่ผมได้มาก่อนนะครับ คือผมมาไปปั่นเลเวลมา เมื่อกี้ยังไม่ได้พาไปดูว่าผมมาไปซื้อเนโต้มาเก็บเลเวลอยู่ ที่ผมนึกจะทำอ่ะเพราะผมอยากทำมานานแล้วที่ผมบอกไป EP ก่อนแล้วผมซื้อไม่ได้ ในที่สุดผมก็ซื้อได้สักทีนะครับผมก็เลยได้แบบจะได้ปั่น quest พวกนี้ไปด้วยอย่างเช่นอันเนี้ย Centurion of Win ที่มันมาวนก่อนนะครับในการชนะใน Squad Battle หรือว่า rank หรือ FUT Champ ก็ได้นะครับ แล้วมันมี Centurion of Match ด้วยในการเล่นให้จบ เนี่ยทำประตูให้ได้เกมมาลูกเนี่ยผมก็ได้มาถึงเกมที่ 60 แล้วนะโหปั่นแบบสุดใจเลยอะระหว่างแบบนั่งตัดคลิปอะไรก็เปิดปล่อยบอททิ้งไว้นั่นแหละนะครับ ก็ลองดู มีถึงเลเวล9ด้วยอะมา เดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้มันจะเกิดต่อเนื่องหรือเปล่า คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งนะครับ 83 1 ใน 3 มา เปิดไม่ดีเลย รอดูซองแพ็คด้วยนะครับ แล้วก็เลเวล9นะครับ มีให้เลือก2 option นะ ระหว่าง 83คูณ3กับ 80คูณ10 ผมจะเอา 80คูณ10 แล้วกันรอบนี้ ที่แรกผมตั้งใจว่าจะเอา 83คูณ3นะ ผมเปลี่ยนใจละ move นี้อาจจะเป็น move ที่ดีกว่านะครับเอารีบไปเปิดเร็ว อ๋อ มีของรางวัล Squad Battle ด้วยนะครับ ผมรับมาแล้วนะ มีนิดเดียวผมไม่ได้เล่น rank เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็พวกซองที่ขายได้ด้วยจะเป็นของ Squad Battle เราเปิดของที่ขายได้ก่อนแล้วกันนะครับ Premium Go อะไรเนี่ย What is that? <laughs> มาได้โกไป อันนี้ inform หรือเปล่า เฮ้ย Centurion เย้ <laughs> มาวะมาใน EP 21 แทน เย้ อาร์เซนอลซะด้วย วิลเลียมสัน ฟุบนี่ เฮ้ยอยากใช้จังเลย จริงๆ น่าใช้มากเลยนะ ผมเอาใช้ได้แล้วเนี่ย รู้ป่าวว่าทำไมถึงใช้ได้ เพราะว่ามันลิงก์อาร์เซนอลเว้ย โอ้ยสองตัว เย้ <laughs> มาดิ ให้มันได้อย่างนี้ อันนี้ขายได้ด้วยนี่นะ กัวดาโด ตัวนี้14,000ครับ อันนี้ขายเลยก็ได้ตัวนี้ ใช่ไหม14,000ดีใจแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วเพื่อนๆอ่ะ14,000ขายไปส่วนวิลเลียมสันตัวเนี้ยราคาอยู่ประมาณ 38,000นะครับ ก็ไม่ได้แพงมากหรอก แต่ว่ามันน่ารักอะแล้วก็น่าใช้ด้วย ก็เดี๋ยวจะเอามาลองเล่นดูสักหน่อยก่อนก็ขายไปก็ได้เพราะว่ามี trait เยอะด้วย jockey block trait จิ้งจอก butcher แล้วก็ส่งไกลดีนะครับ ก็จะติดว่าตัวเล็กแหละ เล็กแบบเล็กมากเลยด้วย <laughs> เดี๋ยวไปลองกันนะครับ เก็บไปก่อน Jumbo Premium Gold กูตัวปะ ไม่ได้นะครับ เป็นคาสเซลนะ คาสเซลนี่คือซองแพ็คที่ได้จาก quest นะครับ82คูณ2แม็กไซสวีเดน บาร์เซโลนาโลโฟเหรอ ใช้เปล่าโอเค 87เดี๋ยวเราได้เอาไปใช้ทำ hero icon กัน นะครับ 87 กับ 84 เมื่อวานคือเปิดแบบเมื่อวานมันไม่ได้เลยเว้ย แล้วแบบกำลังซึมๆเปิดแบบเมื่อวานคือไม่ได้เลย อเมริกา ประตู ชิคาโกเลสตานะครับมันมีข้ามเลยละกันนะ80คูณ10อเมริกาอีกแล้ว ปีกซ้าย ชิคาโกเลสตาอีกแล้วครับ สวันเซนตัวนี้เก่งนะเนี่ย stat ตั้ง 86 จริงๆ ตัวนี้เก่งเลยแหละ ผมเคยซื้อมาลองเล่นแล้วจำได้ป่ะที่ตอนเล่นกับมอร์แกน นะครับ ดูข้างในด้วย ข้างในมี 83 ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เก็บไปก่อนสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ 83คูณ3อันนี้สี yes เย้ <laughs> Centurion ก็เป็นตัวเกลืออยู่ดีอะ โถเอ้ย มึงแม่ง Centurion มา3ตัวแม่งไม่มีตัวดีๆเลย เอาไปก่อนละกันเพื่อนๆ เอาไปก่อนละกันครับ ตัวนี้ก็หมื่นกว่าๆแม่งหลอกเราแล้วหลอกเราอีกโอ้โหผมนึกก็แบบเมื่อกี้มันถ้าเป็นเบลเยียมแล้วมันเป็นเดบอยขึ้นมา เดบอยมันอยู่ในแพ็คนี่มันตัวหลอกเดบอยชัดๆผมคิดไม่ถึง ดีนะผมไม่ตกใจถึงเดบอย คนละเรื่องเลยนะเดบอยกับตัวเนี้ย มาเลยครับเพื่อนๆแพ็คไอคอน let's go squad แรกของไอคอนนะครับ 85 rate squad นะ ส่งไปเลย ก็เอาการให้ได้จากเมื่อกี้แหละ เราอยากได้ตัวดีๆ เราต้องเอามหาเทพมาอัญเชิญกำลังฟอร์มดีซะด้วย ไปเรียกตัวดีๆมาให้ผมหน่อยนะเอ็นเคเทียทำเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ Max 87 Icon Upgrade complete แล้วครับ ไม่ขอเปิดแบบตุ้มเดียวเลยนะ เดี๋ยวจะไปเปิดแล้วเดี๋ยวไปหาในคลับเอาว่าเราได้ตัวอะไรไป ยังไงก็ช่วยอวยพรให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆเฟอร์นันโดตอเรส let's go come on อ่ะ ไปกดละ ตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวแอบฟังเสียงกันว่าผู้ใหญ่เปล่า โอ้เสียงใหญ่ เต้นใหญ่ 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 Come on ไม่รู้ตัวอะไรแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาหากัน เราก็ต้อง search ไปที่ไอคอนก่อนเลยนะครับ ก็ต้องไล่ทีมชาติไปเนาะ เดี๋ยวผมก็จะไล่ๆหาไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจากทีมชาติเวลก่อนนะครับ 3 2 1 ถ้าแบบมาเวลเลยก็สั้นเลยอะคลิปอะยูเครน เชเชนโกไม่ใช่ สนุกตรงนี้แหละ ทีมชาติไทย เสียสีแดงดาไม่มี โอ้เสียใจอย่างเลยไม่ได้ทีมชาติไทยอ่ะหมดแล้วนะครับ ในตัว T ถึง Z ไปต่อเซอร์เบียไหมแต่ผมไม่อยากได้นะ ผมมีวีดิกแล้วนะครับ 3 2 1 รอดสวีเดนนี่คราวที่แล้วผมติดกับที่ทีมชาตินี้อยู่ ลาสัน 3 2 1 เฮ้ย what is this อะไรวะเนี่ย ชีวิตผมเอง มึงบ้าปะเนี่ยสองรอบแล้วนะเพื่อน อะไรวะเนี่ย ติดกับในทีมชาตินี้จริงๆมึงอีกแล้วเหรอตัวอื่นมาบ้างเหอะสุดยอดจริงๆนะครับเพื่อนๆนี่แทบจะห่วยที่สุดที่เราจะมีโอกาสได้แล้วครับ แล้วมันได้ตัวเดิมกับรอบที่แล้วเลยดิมันจะให้ผมใช้ให้ได้อะผมเอาไปย่อยแล้วมันยังมาอีกอะเดี๋ยวเก็บไว้ย่อยรอบหน้าโอเค จบก่อนตอนนี้นะครับเพื่อนๆสิ่งที่ผมควรทำต่อหลังจากนี้เหรอหลังจากได้ลาสันมาเหรอก็คือเล่นนั่นแหละนะครับเพราะว่าเราต้องหาการ์ดเพิ่มนะครับมันมี quest โอ้ ว้าววันนี้เราเล่นนี้แหละเพื่อนๆ Centurion Cup มาแล้ว เย่ เล่นให้จบ1เกมชนะ2เกมได้ทูแล4เกม EXP 6เกม PP 1ใน3 80 บวกชนะ8เกม84 9เกม81คูณ2แล้วก็10เกมได้80 1ใน3นะครับพอทำ group complete ได้83คูณ3เอาจริงป้าของรางวัลมันไม่คุ้มเลยว่ะเพื่อนๆแต่ก็ต้องเล่นนะและนี่คือทีมที่ผมจะเล่นในโหมด cup ในวันนี้นะครับเพื่อนๆจะมีเปลี่ยนแปลงก็จะมีวิลเลียมสันโทมิแรมสเดลแล้วก็เดอะคิงอองรีนะครับเดี๋ยวใส่ค่าเกมให้วิลเลียมสันหน่อยตัวนี้ก็ต้องใส่สมองไหมผมมีป่ะไม่รู้ เยี่ยม แล้วเดี๋ยวจะเอาเล่นกองหลังฝั่งซ้ายถ้า work จริงใช้ยาวนะ long pass 95 พร้อมเทส่ง long pass แบบสีทอง นี่ไงเป็นกองหลังแบบเขาเรียกว่าอะไรกองหลังแบบยุคใหม่ออกบอลดีๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะเอาลาสันไปลองเล่นให้นะครับว่าเอ๊ะมันใช้ได้จริงๆหรือเปล่า เฮ้ยเราอาจจะแบบปองร้ายกับเขาเกินไปไหม อาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้นะครับ เอาเพื่อนๆนะใส่ลงไป เกมแรกในเซนทูเรียนครับนะครับเพื่อนๆ ผมไม่รู้ผมใส่ผู้เล่นติดฮาไปหรือเปล่าเนี่ย จะเล่นไหวเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห ดูทีเดียวผมเจอสีบาเลล่า เบลลิงแฮม โอ้โห what it is ผมลืมไปว่าไอ้โหมดเนี้ยจริงๆมันก็ตึงนะเพื่อนๆ อย่าคิดว่าไม่ตึงนะ แต่ไม่เป็นไรผมอาจจะมีแต่คิงอยู่ไง ใช่ ผมอาจจะใส่โทมิยาสึใส่แรมสเดลติดฮาหรือเปล่าเปล่าก่อนหน้านี้ผมก็ใช้แค่นิกโป๊ปเอง อูโทมิ โทมิ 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 มันแย่งไม่ได้วะ ว้าววิลเลียมสันทรงดีว่ะ Best Pull of the day ไปละสันไปละสัน อ้าว What วิลเลียมสันวิลเลียมสันวิลเลียมสัน please วิลเลียมสัน please โอเค nice พลังหญิง โอ้ยลาสันผมมาเล่นปีกอยู่ด้วยว่ะเพื่อนๆที่เมื่อกี้ผมจัดแผนไว้อะดูดิดูมันเล่นปีกอะ
She moves the ball with intent. It's a weighted pass.
อุ้ยวิลเลียมสัน
Well, all doing their bit to keep them out.
อ๋อวิดิกโซ วินดิกโซผมจัด เมื่อกี้ตอนแย่งบอลมาได้บอลโดนรัดฟอร์ดฉกไปอีกรอบเนี่ย
Henry. This could be the equaliser. And he's done it! Parity again!
โคโค The King โค หล่อไป3ดอก
Dembele.
ได้อยู่เลยแหละวิลเลนสันนะ
Challenge in difficult circumstances.
มันฟินดีอ่ะ มันน่ารักด้วยอ่ะ เรียกว่าเป็นความหวานใจของวีดิกให้วีดิกมีกำลังใจเล่น วีดิกมีกำลังใจเล่นฟุตบอลขึ้นเยอะ ความแข็งกระด้าง
Dembele to jump in front.
วู้ฮู้ฮู้ฮู้
Giving his team precisely what they were looking for.
โอสมา น
Now
เย้ วิลเลียมสันแม่งกาวใจจัด ถ้าไม่มีวิลเลียมสันนี่ผมซึมกว่านี้เหรอเนี่ยวันนี้
Salah. On to Henry.
โอ้ อองรี ไปต่อเกมที่ 2 กันเลยนะครับเพื่อนๆ เกมนี้ผมไม่เอาโทมิกับ ลาสันลงแล้วนะ ผมใส่เดมเบเล่กับฮาคิมี่กลับมาแล้วแล้วทุกทีที่ผมเจอดิเพราะผมลืมไปว่าโหมดนี้มันตึง มันตึงอยู่นะครับ แต่จริงๆ เรื่องความตึงเนี่ยขึ้นอยู่กับ division ที่เพื่อนๆอยู่ด้วยเนาะ อย่างผมมาตอนนี้อยู่ division 6ก็จริง แต่ว่ามันเป็น division 6ที่เป็น D4 เก่า ซึ่งก็ถือว่าตึงสำหรับผมแล้วนะ ก็คือเจอคนตึงเหมือนเล่นใน division นั่นแหละนะครับ ก็เล่นชิวๆมากไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ division ล่างๆอ่ะ อย่าง ID ใหม่ผมมาอยู่ division 8อะไรอย่างเงี้ยก็เล่นชิลแน่นอน
Courtois begins in goal.
ก็จะเจอมือใหม่เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยู่ rank 1 rank elite อย่างเงี้ย
Arnold in the fullback position.
บอกเลยว่านรกแน่ๆนะครับ ยิ่งกว่า FUT Champ อีก ก็คือเจอคนใน rank เดิมทั้งหมดอยู่ดีนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมลองมาเล่นกันเนาะสำหรับโหมดนี้นะครับ ผมก็จะสู้ต่อไปแล้วกันสำหรับ ID นี้ถึงแม้ว่ามันจะเกลือเหลือเกิน ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังอยากดูซีรีส์นี้อยู่อ่ะ ก็อย่าลืมช่วยกันเข้ามาดูกันหน่อย แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่าแบบเอ้ยยังอยากให้ทำต่ออยู่นะ เดี๋ยวถ้ามันเกลืออีกสัก 5 EP ติดแต่ผมยังไม่ผมต้องคิดอีกทีนึงแล้วว่าผมควรเลิกเล่น ID ดีไหมมันอาจจะเป็น ID ต้องคำสาปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ บางทีมันเป็นจริงนะเว้ย ID ต้องคำสาปอ่ะ มันต้องไปเริ่ม ID ใหม่มั้งถึงจะหายเกลือ หรือว่าเราก็ต้องทนต่อไป ความจริงก็ต้องทนแหละ เดี๋ยวมันก็คงดีเองสักวันหนึ่งแหละเพื่อนๆ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไงดี ผมว่า พายุมันเข้านานเกินไปปะเดี๋ยวหน้าฝนไอ้ฝนพายุก็จะผ่านไปแล้วก็ท้องฟ้าที่สดใสก็จะตามมา แต่มันไม่มีแววเลยดิเพื่อนๆว่ามันจะมีอะไรสดใสอ่ะ
Explosive attacking qualities can be so important. Look no further than Mo Salah. Now options are plenty.
Yes โม เรื่องดีๆก็ยังมีเธออยู่นะครับ ยังมีนายอยู่ พี่ชายเรายังมีนายอยู่
Govou, very effective pass.
ไม่ โดนตีเสมอแล้ว
Can they jump in front?
ว่วงเลย
Just witnessed a moment of truly high-class goalkeeping.
You're absolutely right. What a save that is. He's reacted so quickly.
Timely intervention.
วู้ แต่คิงแม่งเอาจริงนะเพื่อน คือกดเขียวติดง่ายมากเลยเว้ย แบบง่ายสุดๆอ่ะ เราไม่มีตัวแบกเราก็ใช้เดอะคิงแบกเนี่ยแหละ อันนี้แน่นอน แต่ว่าตอนนี้แพ็คไอคอนอ่ะมันก็ลุ้นได้ดีสุดแค่นี้แหละ ถึงต่อให้ดวงเฮงจริงๆก็ยังไม่มีโอกาสได้เอารีอาร์ไนอะไรอยู่แล้ว ต้องรอให้เกมมันผ่านไปอีกสักเดือนนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มปล่อยแพ็คไอคอนแบบที่ไม่มีจำกัดเรตติ้ง หรือว่าแพ็คฮีโร่แบบไม่จำกัดเรตติ้งอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องมานะครับ อย่างตอนนี้เราก็ไม่มีโอกาสเปิดได้ชไนเดอร์เตเวสอะไรคอมพานีใช่ปะมันต้องรอให้มันเพิ่มเรตติ้งมาเป็นแบบ max 89แล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่ม unlock ให้เป็น ฮีโร่ปกติแบบมีทุกตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่ม require เป็น 86 บวกอย่างเงี้ยก็จะตัดตัวแต่น้อยๆออกให้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยยาวๆทั้งปีเลยนะแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆเป็นร้อยๆรอบเลยครับนี่เป็นไอคอนซองที่2ที่ผมเปิดเองก็ต้องทำไปเรื่อยๆครับตอนนี้ผมเปิดไป2อันก็ยังเละเทะเลยครับ
And they have possession again.
อ๋อ วิลเลียมสันกาวใจ วิลเลียมสันกาวใจของทีมนี้
Declan Rice.
อ๋อผมเพย์4
Pastore cuts it back.
อองรี่พอแล้วครับเพื่อนๆวินที่2มา
Released it nicely. And still looking for space.
อู้วิลเลียมสันบล็อกให้ครับ
Coming up.
Well, this has to be their way back into the game. The crowd are certainly playing their part.
And clearing is away.
พักอกนะซาร่า วิลเลียมสันโอ้
There's 20 minutes remaining now.
โห วิลเลียมสันโดดเด่น
Hakimi. Salah.
อ๋อชารี
Now can they make something happen?
อ๋อชารีชารี
Salah has a go. Oh, great block.
ไคฮาวเวิร์ด
Oh, yes!
เด้อพระเอกจาก EP ก่อนนะครับ
Ball in behind the defenders. Dembele.
ปุ๊บ
And there is the
5-1 ไปเลยนะครับเดมเบเล่ วิลเลียมสันกาวใจ วิลเลียมสันกาวใจ
pass needed to be deadly.
ชุดที่ได้ XP มันจะได้มาตั้งแต่ตอนที่เข้าเกมมาแล้วอะครับลองไปหาดูเนาะส่วนใหญ่มันจะแจกเป็นซองแพ็คมาให้เลยอะครับชื่อ FC Foundation นะ
Henry, he must finish.
ปุ๊บ
A goal! How about that? He's put it away to make it a hat-trick.
มูฮู Hello my name is นี่
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
อองลีมันชอบทำท่านะ เหมือน ก็ตลกอ่ะ
Marquinhos.
เหมือนโอ้ชอบมากเลยตอนที่มันชอบทำตอนหลัง
Full time,
อะไรไปออกแนวมัดจอยแล้วเหรอมึงมัดจอยซะละ
has been a pleasant experience.
Oh, Derek, this is a big moment here.
เอาเลยจัดให้อีกหนึ่งลูก
Well, he might
ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดยิงเร็วๆนี้นะครับผมขอ enjoy กับไมคิงก่อนนะครับเขามัดจอยแล้วนะเขาจะปล่อยให้จบ อะไร <laughs> ออกแนวมาชดชีวิตแล้วเหรอมึง
Henry.
Genuine chance.
ปุ๊บ
And a goal this time.
อองรีเอาให้อีกนะ
Applying the finishing touch.
ครับ
Just what the doctor ordered.
นี่อันแน่อันแน่ โคตรเท่เลยว่ะ เพื่อนๆว่าก่อนที่จะปิดซีรีส์นี้ผมก็ต้องได้ปะวะภาคที่แล้วผมก็ได้ภาคที่แล้วผม
So 2 minutes of stoppage time to be added on.
ก็ได้ The King มาอยู่ในทีมเหมือนกันตัวสัตว์99อ่ะ ปีนี้ผมก็ต้องได้ The King อยู่ในทีม End Game ของซีรีส์ Odegaard อยู่แล้วปะวะ ยังไงก็ต้องได้แหละแต่ไม่รู้ว่า EP ไหนอะดิเพื่อนๆอีกนานเลยอะ EP ที่100หรือเปล่า
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
เย้ที่ 2นะครับ 8-1เพื่อนๆวันนี้ EA ก็ได้ปล่อย Evolution ใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็น Centurion Center Back ตรงนี้นะครับ มันสามารถ boost กองหลังของเพื่อนๆให้โหดขึ้นได้นะ ถ้าทำ quest นี้นะครับ นักเตะจะได้เพิ่ม stat มา 3 หน่วย บวกค่า pace 2 Passing 10 Dribbling 3 Defense 3 แล้วก็ Physical 3 trait ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น ping pass กับ long ball pass ด้วยนะครับ ซึ่งตัวที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีอย่างโจสกัวกาดิโอ โคนาเต้ นาโชเฟอร์นันเดส อาคันจี แล้วก็อาเก้นะครับ มาจากแมนซิตี้หลายคนเลย ซึ่งตัวที่น่าสนใจที่สุดก็ต้องเป็นกาดิโออยู่แล้วนะครับ ของแมนซิตี้ ซึ่งตัวนั้นมันมี trait block สีทองด้วย แล้วมันก็ผ่าน assessment ทุกอย่างที่เราต้องการนะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อมาอีโวดู รู้สึกว่าจะเล่นแค่ประมาณ 8 เกมเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมเลเวล1 3 เกมเลเวล2อีก 3 แล้วก็เลเวลสุดท้ายอีก 2 เกมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะไปลอง snipe ดูนะครับ ว่ามันยังพอมีคนขายอยู่ไหม ก็ลองดูได้เพราะเรายังไม่มีกองหลังพอดี เราก็จะเอามาคู่กับวีดิกไปเลยเนาะ แล้วก็วิลเลียมสันก็จริงๆมันก็ยังเล่นได้อยู่นะวิลเลียมสันนะ แต่ว่ากาดิโอมันก็น่าสนใจเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากทำจะได้ดูวันนี้ประกอบไปด้วยเนาะ แล้วก็ขำๆไปเรื่อยๆนะครับไหนๆเราก็ต้องเล่นอยู่แล้วเนาะตอนนี้ไม่มีขายเลยสักตัวหนึ่งผมก็ต้องพยายาม snipe มัน แล้วเดี๋ยวดูกันดูผมจะ snipe ได้หรือเปล่า
75 years later.
ได้แล้วเย้ <laughs> เย้ได้แล้วครับโจสกัวกาดิโอพร้อมใส่ chem shadow มาให้พร้อมซะด้วยนะครับ มาแล้วเย้ นี่ครับเพื่อนๆพอเป็นตัวสุดท้ายที่เราอัพเสร็จนะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ skill 3 weak 4 high high ขาซ้ายนะครับ6ฟุต 1 เล่นกองหลังนะค่า pace เปิดมาเป็นที่ 80 นะครับ แล้วก็ค่า dribbling ไอกาดิโอเนี่ยก็ค่อนข้างเลื่อนอยู่แล้วเนาะมี trait jockey ธรรมดาด้วย defense 85 physical 86 เนี่ยทีนี้มันจะได้ power header แล้วทีนี้มันจะส่งบอลดีด้วยการเปิดข้ามไปข้ามมาหรือว่าส่งยัดเนี่ยมันก็น่าจะดีนะครับสำหรับ trait นี้ที่เพิ่มมาจริงๆมันเพิ่มมา 2 อัน อาจจะเป็น trait ที่ไม่ได้เหมาะกับกองหลังมาก อาจจะอยากได้แบบเป็น aerial เป็นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวมันเองอ่ะมันมีบล็อกทองแล้วก็มีจ็อกกี้อยู่แล้วด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็อาจจะผมจะกด Start Evolution ตรงนี้ไปเลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนการ์ดได้เป็นสีแบบใหม่ สวยมาก <laughs> โอเค ทีนี้เราก็ต้องไปเล่นนะครับ ผมก็ swap ไปจริงๆเนโต้ผมยังทำไม่เสร็จเลย เดี๋ยวก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันต้องเก็บ clean sheet ให้ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆมันถึงจะได้ ผมอาจต้องเล่นใน Squad Battle มากกว่าอันเนี้ยนะครับ ถ้าอยากให้ผ่านนะ เพราะว่าถ้าไปเล่นกับคนก็คงจะยากแหละที่เราจะเสียเราคงจะเสียประตูง่ายอะ
1 hour later.
โอเคทุกคนผมไปปั๊มมาตาลังแล้วแหละ ผมเบื่อ เดี๋ยวผมลองไปเล่นใน rank เลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับสำหรับการ EVO กาลิโอไปเดี๋ยวให้คนอื่นช่วยแบกอย่าเสียประตูกันแล้วก็พออย่าเสียประตูกันก็พอผมขอแค่นั้นแหละชนะไม่ชนะไม่รู้แต่ผมต้องเก็บ clean sheet ให้ได้ไม่ยิงให้เขาออกไปเลยก็
Action from
ชนะแบบไม่เสียประตูนะครับเกมรับต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย
Jude Bellingham.
โอ้
Trying to really get at the opposition here.
ผมเสียประตูแล้วทุกคน เควสไม่ผ่าน ไม่
And playing it through.
ยุบแหมซาร่าตีเสมอให้ครับเพื่อนๆ1-1
Havertz.
เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยทำแบบสวย
Oh, in with a chance.
เงียบเงียบเงียบ
The game has been turned on its head. They have never stopped believing,
วู้ เงียบ แหน
and now they sense victory.
เอ็มปาเป้เยอรมัน
Well, the fans want to see a shot.
โอ้โหทน2-2อย่าว่าแต่ว่าจะ clean sheet เลย2ลูกไปแล้วนะครับไม่น่า work ครับการเก็บ clean sheet ใน division rival
Strong in the tackle.
ดู bomb ดิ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  What a guy What a girl ดูมันวิ่งหน้าตั้ง <laughs> ก็เข้าก็ perfect เลยแม่ง <laughs> What a girl
Effective press.
โหวิ่งโคตรตึง
Donnarumma.
โอ้ยจะไม่รักเธอได้ยังไงเนี่ย
Marcos Llorente.
passion แต่เต็มจริง วิ่งสลายวิ่งภาพที่แม่งวิ่งเมื่อกี้ยังติดตาผมอยู่เลยเนี่ยโอ้โห
Play to win back possession.
ไม่ส่งไม่ได้วิ่งขนาดนั้น ไม่ส่งไม่ได้จริงๆอ่ะ เธอวิ่งโอ้โหดูลูกนี้บอมบาเซอร์จ่ายมาดิโอ้โห สุดยอด ไม่รักไม่หลงจริงๆเลยเมื่อกี้ไม่ส่งนี่มันโกรธแน่นะมันวิ่งหน้าตั้งเติมขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ทำคำอะไรเลยนะเว้ย ไม่วิ่งของมันเองอ่ะวิ่งโคตรเอาเลย ไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้ไปอีกแล้วโอ้ไปอีกแล้ว
Must say this looks promising.
โอ้
It's opened up for Havertz. Oh, crucial tackle. Brilliant.
ตลกปะ <laughs> จบแล้วนะครับผมทำ clean sheet ไม่ได้แต่มันได้ win เพราะมันต้องชนะ3แล้วก็ clean sheet 2งั้นอีกตาเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นใน squad battle ก็น่าจะผ่านพอดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆในที่สุดผมก็ EVO เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาอัปเกรดเวอร์ชันแรกกันเลยนะครับว่าจะได้เพิ่ม stat เป็นเท่าไหร่เพิ่มมาเป็น83นะครับรับมันเลยเล่นไป3เกมนะเพื่อนๆนี่ ยังไงบ้าง เพิ่ม overall 1 pace 1 physical 1 dribbling 2 passing 2 แล้วก็ defense อีก 1 นะครับ ผมก็ต้องไปทำเหมือนเดิมนะครับทำ2 clean sheet แล้วก็ชนะ 3 เกมนะครับโอเคครับเพื่อนๆ และสำหรับกระตาโอเดกา rtg EP ที่ 21 ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยนะ วันนี้ธีมหลักก็คือต้องการมาเปิดแพ็คไอคอนนะ แล้วก็ได้เปิดไปแล้วนะครับ สิ่งที่ผมได้กลับมาก็คือสุดยอดกองหน้าทีมชาติสวีเดนคนนี้นะครับเฮนริกราสันจะไปย่อยใน SBC ต่อไปเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ EP นี้ก็ได้ Evo Gadio ไปด้วยเนาะ Evo ขึ้นมาได้ stat หนึ่งแล้วเหลืออีกประมาณน่าจะเล่นถึงสัก 5-6 เกมมั้งเดี๋ยวผมไปเล่นใน Squad Battle อีกทีเดี๋ยว EP หน้า น่าจะได้ตัว stat 85 มาลองเพื่อนๆดูกันนะ รวมถึงเปโดเนโตด้วย ตอนนี้คือไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆ เหลือแค่ว่าผมจะต้องมานั่งปั่น Division Rival หน่อยเพราะว่า reward จะมาอีก 3 วันเดี๋ยว EP หน้ามาเล่นหน้าทันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอมาเล่น Division Rival แล้วก็ test Cardio ด้วยเดี๋ยวผมจะลองไปปั่นดูว่าผมจะเก็บได้ถึงไหน ตอนนี้ก็จะเคลียร์เรื่อง quest 2อันนี้ให้ผ่านให้ได้เยอะที่สุดเนาะตรง Centurion of Win กับ Match เนี่ยเหลืออีกไม่กี่เกมผมว่าผมจะซัดให้มันสุดๆไปเลยอะเพื่อนๆเพราะว่ามันเกลือเหลือเกินนะช่วงนี้ก็เดี๋ยวต้องผ่าน promo นี้ไปอาจจะดีขึ้นมั้งยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะแพ็คไอคอนอย่าลืมไปเปิดกันนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีได้ตัวดีๆตัวที่อยากได้กันเลยนะใน SBC Icon เนี่ยทำครั้งหนึ่งประมาณ 100,000 coin นะแต่จริงๆก็ไม่ต้องเสียเงินกันเท่าไหร่หรอกก็ใส่การเรตติ้ง 85 86 87 หรือบางใบที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ใช้แล้วไปย่อยได้เลยขาดตัวไหนก็อาจจะไปซื้อมานิดๆหน่อยๆก็ได้มาทำ rate ให้ถึงแล้วก็ไปลองเปิดกันดูนะครับเพื่อนๆนะสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม EAFC 24 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะและก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5% ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกทีใน EP หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ